ผมมา สับหน่อไม้ครับผม นะโอ้ดูแข้งพี่น้อง หน่อยใหญ่เลย อืม สุดยอดเลยครับ สุดยอดได้แล้วหนึ่งหน่อ
เรื่องนี้มันแก่บ่ ไอ้การมันแก่บ่นี่
เอา มันก็ หนึ่งหน่อยแห้งๆครับพี่น้อง อู้ใหญ่แห้งตัวนี้ สุดยอดเลย วางก่อนครับผมวางก่อนนะครับ
อันนี้ดูอันนี้ครับ
เอารวด อืมแต่ลำหน่อยใหญ่ เลย สุดยอดครับ อ่ะ เยอะเลยครับเยอะเลย